หืม
ไหน
อะไร
นั่นตัวอะไรอะ
หนังสือไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เฮ้ย
สำหรับเกมอะ
อะไร ตัวเกมเลย
นั่นแหละ
สลับดีวีดีอ่ะ
หนังสือไม่ใช่ ไอ้เหี้ยดิ
อุ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
ไทม์ลอร์ด
เราสัตว์ต่อพี่อยู่นี่
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอการเมคอัพเนี่ย
เราสัตว์ต่อจะนาเราพี่เลย้
โอ
ไอ้หวบเลย
อืม
โอ้หมดแล้วไอ้เหี้ยการ์ดกูไปไหนหมดวะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมวะ
เราสัตว์ดวงดีกว่า
มันลดครึ่งหนึ่งเลยเนาะ ครึ่งหนึ่งของ life point
มาตีเนาะ มันเสียครึ่งหนึ่ง
โหดจริงๆเลย
เดี๋ยวกูรับจนตัวระเบิดให้ดูไว้ไอ้เหี้ย
มาดิ
อืม
ตัวระเบิดได้เวลาระเบิด เชี่ยนี่บอกว่ามาทั้งเด็กเลย บอกว่า
อืม อืมเขาเรียกว่า full combo ไอ้เนาะ
<chuckles>
อืม
เฮ้ย ไทม์ลอร์ดอีกแล้ว
อืมตีเลย
อ่ะ
นี่ไม่เจ็บไม่ใช่หรือ
อะไรน้อง damage ไม่ขึ้นไม่เจ็บ
ก็ไม่เจ็บไอ้เหี้ย
ต้องเอาถ้ามันเอามันต้องตี4,000น้องก็ตายเลย
ที่ ดาเมจ บอลเอทแทควันมอนเตอร์ยังเป็น
โอ้ยเย้ยการ์ดไปไหนหมดเนี่ย
โอ้
ไม่เห็นหลังเลย
ลำก็ได้
เปลี่ยนสี
ลำโชว์เลย
เว้ย
ดิเอาเลยอย่างนั้นแหละ
เอ้ยเอาเลยอย่างนั้นแหละ
เปิดเลยน้องในโชว์ให้ดูเขารำกันยังไง
แต่กับเด็กๆงงตรงนี้วะ ทำคอมโบใช่ไหม
มีอะไร <laughs> ขัดมานั่นแหละเออตีมาไอ้น้อง
อืม
ไม่หวั่นหวั่นไอ้น้อง
อะไรวะน่ะ
อืมถอนเลย
เขาห้ามเสิร์ชแต่น้องยังเสิร์ชได้เหรอ
เสียแทนที่ อยู่กูรับไม่ได้หรอก
<chuckles> ทำได้เลยอะนกผี
ไอ้ จ่ายอีก2,000
เอ้ย ต่อเอ้ย
ไอ้ โอ้ งาเสร็จกูแน่ ไม่รอดหรอก
อืม
มอนเตอร์เสียหาย
อืม
อ่าฮะ เปโดโลกัส
ติดต่อ
เออเออโอ้ไม่ได้มันต้องลงตัวนั้นก่อนดีกว่า
ไหน
ไอ้ขาดตัวนึงมันไปไหน
อือฮึ
<laughs>
โอ้ยน่าเบื่อจริงอะ
หายตัวนึง
เอามาแล้ว
โอ้ยเอาแค่นี้ไปก่อนก็ได้วะ มันหายไปตัวนึงอ่ะ ได้เท่าไหร่วะเดี๋ยวนับดิห้า
อืม
ขาดตัวนึง เว้ย
อืมอืม
อย่าขาดตัวเดียวเองอ่ะ
อะไร
อันแน่
จั่ว
หืม
อืมขึ้นเลย
อันยังเลยแก้เวลาแล้วมั้ง แก้เวลา
มันขาดใบนึงอ่ะ
เราความตาย เราความตาย
อืม
เว้ย ขาดใบนึงอ่ะ
ยมทูตเริ่มเดินเข้ามาหาน้องเรื่อยๆแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
เราความตาย
โดนหล่นเข้าไป
ตั้งต้นใหม่
ก็ครบแล้วแม่
ยังมันไม่ครบมันขาดใบนึง
นั่นน่ะกี่ตัวห้าตัว
เอาใบนี้ก่อนก็ได้
หมดนะเวลา
ไอ้นี่โฮปออกมาแม่งไอ้เหี้ย
หมดนะเวลา
รู้สึกกดดันไหม
ที่
มันขาดใบนึงอ่ะ
หน้าเป็นโดนสุดคอเลยอะรู้สึกกดดันหรือเปล่า
มันไปไหน การล่างโชว์เลยไอ้น้องอ้าวเวลาจะหมดกดเลย กูไม่เปลี่ยนผิดเปล่าไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวเหลือ2,000แล้ว เอาอะไร
น้องอยากล้ำใหม่หรือเปล่าน้อง
ไอ้ ให้กูก่อนอีกนิดเดียวเองจะสำเร็จอยู่แล้ว
ไอ้ที่ตรงนั้นเหรอสีฟ้า สีฟ้าใช่ไหม
มันจะสำเร็จอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเสือเปรมผู้มีความ
ให้พี่ให้โอกาสพี่นิดนึง
ถ้าเสือเปรมผู้มีความฝันใช่คนเสือเปรมคนนี้มีความฝันอยู่
<chuckles>
กูทำมานานแล้วนะเด็กพวกเนี้ยไอ้เหี้ยทำไม่สำเร็จสักที
แต่เป้คนนี้มีความฝันอยู่
โอ้
โอ้
เว้ย
ตาย
<chuckles>
ใจเงียบ
โดนเลย
ไอ้หมอนี่ทำอะไรก็ได้เหรอ
ไอ้ลูกนกไอ้เหี้ย
หมดแล้ว กลับเขาเด็กหมดเลยนะ
บู
ไม่เข้าตอนนี้ไม่เข้าแต่เจ็บหน่อยนะ
บู น้องจะได้รับใหม่เนี่ย
เจ็บหน่อยนะ สื่อสารนะ
เอ้า
เฮ้ย
โอ้โหหมด
เฮ้ย
โอ
หมด
ลงหมดเลย
้ย
หมด
<chuckles>
เย้
ทรมานเหลือเกิน ความฝันแตกสลาย
ไอ้เราพี่จะรับต่อไปน้องหยุดที่ไม่ได้แล้ว
มึงเห็น
แต่เวลาหยุดน้องได้นะ
เขาผสมยาน้องไม่เห็นเหรอการผสมเนี่ย
<chuckles>
แล้วก็ตายแล้ว
ไอ้ อืม อืมจั่วจั่วเดียวจั่วเท่านั้น ตายอีระเบิด
ทำอะไรโอ้ย
นี้
อืม
ไทม์ลอร์ดนี่มันมาจากภาคไหนนะ
เพิ่มพลังเลย
อะไร
เพิ่มพลังให้
ทำเหี้ยอะไร
ไทม์ลอร์ดนี่มันมาจากภาคไหนอ่ะ
อะไร ไม่รู้ไอซีตะปะ
ไทม์ลอร์ดไม่รู้อะ
มันภาคซิงโครไหมอะทำหลอด
น่าจะเกม เออซิงโคมันมีการซิงโคอยู่อะ
เอาซิงโค ซิงโคไงมันเป็นยูเซตอนแก่ไง
เหรอ ใช้ไทม์ลอร์ดเหรอยูเซตะเกะใช้ไทม์ลอร์ดเหรอ
ไอ้แก่
เออใช่ไม่รู้ว่ามันสิงหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ตามยูเซตอนแก่
อืม มันมีหน้าคนด้วยมันคืออะไรวะโดนขังอยู่ข้างในเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มาเลยโฮปความหวัง
โอ
แต่เองก็เป็นเซนต์ย่าแล้วปกติ
้
อู้
ก็หวังน้องชนะเวลาได้เปล่า
ได้30 วิก็ไหว
โอ้
ไหน ความหวัง
อืม
ไม่เท่ไปแล้วนะ
เอ้ย
นี่จะเป็นพระเอกหรือไงอ่ะ <laughs> จะเป็นพระเอกหรือไง
โอ้
สี่ตัวสอง
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เวลาอย่าลุมเรา
จะเด็ก
<laughs> เราไฟก็เจ็บลุมเรา <laughs> ไฟก็เหลือ 200เวลาก็จะหมด
ไอ้จั่ว
<chuckles>
เส้นหน้ามึงตายแน่มึงโดน
ถ้าน้องจบเธอในเทอมนี้ไม่รู้จะทำอะไร
เรื่องหมอยายิงแน่
น้องก็โดนยาพิษอยู่ดี <chuckles>
อี
เท่ว่ะเท่ดีนะ แต่มันก็เท่เลย
น้องเคยทำชนะใครบ้างไหมเนี่ย
อย่าไอ้โง่ตายแล้ว
อี
เป็นทำลายไม่ถูกทำอะไรเลย เอาเร็วสอนวิธีทำลายการ์ดเร็วไม่งั้นน้องตายนะ
จบแล้วเนาะ บึ้ม
บึ้ม เฮ้ยในเกตเลย
ใช่
มีเกตน้องพี่โดนแล้วมันขโมย
ทำอะไร
เอาการ์ดออกไปด้วยนะ
น้องด้วยนะ
เออ
ขโมยของมึงด้วยนะ
เอามาดี
มันก็เด้งกลับเข้าเด็กอยู่ดีจบเทิร์นไป
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
เรียบร้อยเอาลงมา
อ่ะหมอยายิงแม่งเลย
โยนยาพิษใส่มันเลย
สุดกันไปน้องสุดลึกๆอะ
โยนยาพิษใส่มันเลย
สุดเหมือน สุดลึกๆเหมือนเรื่องคาบุโตะสุด
จ้า
ลึก
จริง
สุดลึกน้อง
เออ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
โลกร้ายลุมเรา
เด็กเหี้ยเดียมาลำไม่เก๋ไม่เคยชนะเลย
<chuckles>